สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสียนนท์ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าการแสดง <coughs> คืนที่ผ่านมา และวันนี้จะทำการแสดงอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนจะอื่นจะเล่า ผมก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ประชาสัมพันธ์ ภาพยนตร์ หนังเรื่องคายอ้อจะทำการฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้อำนวยการสร้างคือบอสโจ บอสโจ คือหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหนึ่งและวงสอง และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ทำการแสดงด้วยในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ จะฉายพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 17 กค 68 นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC สาวน้อยทุกคนอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปให้กำลังใจภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับ และสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง <coughs> และคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ทำการแสดงเมื่อคืนนี้ที่พื้นที่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม รู้สึกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามและอบอุ่นเป็นอย่างมากสำหรับเมื่อคืนนี้ ก็ถือว่าอบอุ่นมากนะครับ และสำหรับวันนี้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> บ้านหนองเลือง ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับค่ำคืนนี้อย่าลืมอย่าพลาด FC แถวเบญจลักษ์ก็ไปให้กำลังใจเยอะๆนะครับ อำเภอกันทรลักษ์อำเภอเบญจลักษ์ที่อยู่ใกล้ ก็เดินทางไปให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองเลืองตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ